นี่ค่ะ หนูชื่อเฌอแตมจะมาทำวิทยาศาสตร์คว่ำแก้วแล้วน้ำไม่หก
มีอะไรบ้างคะใช้อะไรบ้างเอ่ย
มีแก้วน้ำเหยียบน้ำแล้วก็
กระดาษอะไรนะ การ์ดบอร์ด
กระดาษการ์ดบอร์ด
ทดลองเลยค่ะขั้นแรกทำอะไรคะ
ขั้นแรก เอาน้ำมา
เอาน้ำมาทำไงนะ
ทำอะไรนะ
เทใส่แก
เท้ใส่แก้วให้เต็ม
ว เอาเต็มเต็มเลยเหรอ เอาล้นๆเลยไหม แล้วทำไงอ่ะเอากระดาษปิดเหรอ แล้วก็คว่ำเลยเหรอหู เอางั้นเลยนะ หนูว่าได้ไหม ไหนว่าได้ไหม พร้อมปล่อยยังพร้อมปล่อยยัง เอ้ยเฮ้ยนับไหนไหนลองปล่อยแล้วนับ1 ถึง 5ดีไหม อ่ะปล่อย1 2 3 4 5เฮ้ย5ได้ลอง10สิลอง10สิ จะอยู่เปล่าอ่ะเทใหม่เทใหม่ ไหนลองให้ถึง10สิอยู่ไหม กระดาษแฉะหมดแล้วค่ะ เอา เฮ้ยล้นแล้ว
โอ้ยโอ้ย
นับถึง10เลยนะ พร้อมแล้วบอกนะ พร้อมยัง
ยังไม่พอ ยังไม่พอ
พร้อมได้แล้วมั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อุ้ยมันไม่หกจริงด้วยอ่ะ ทำไมนะ มันมีแรงดันใช่ไหม
เพราะว่ามีแรงดัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย